สวัสดีค่ะ มาค่ะ ใครยังไม่กินข้าว <laughs> มาม่ารอบดึก <laughs> ไข่ต้มกับมาม่า ใครยังไม่กินมากินด้วยกันนะคะ ต้มไว้ตั้งนานแล้วค่ะ <laughs> ร้านไม่รอน ไข่ก็ลูกไม่ใหญ่ปกติกินไม่ไม่หมดหรอกค่ะ ใหญ่กว่าไข่นกกระทา นิดนึงค่ะ แผงเท่าไหร่แผงละเจ็ดสิบห้าบาท ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เวลาขายเขาก็บอกว่าคะคะแต่จริง <laughs> ก็ลูกเล็กนิดเดียวค่ะ เวลาทอดก็เท่ากับว่า เหมือน สองใบ เท่ากับ ไข่ ใบปกติค่ะมันเล็กนิดเดียว มาค่ะมาม่ารอบดึกวันนี้ไม่มีอะไร ตัดคลิปไม่เสร็จก็ กินมาม่าโชว์แล้วกันค่ะ มาม่าไข่ต้ม บังแสงด้วย ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของคนบ้านเฮาสาวมุกดาหารค่ะ